หมื่นเลยครับเนี่ยแม่มองของเล่นอะเรือโชจิเร็วโชว์โชจิมองรถแต่ยิ้มเล่นกับป้าปุ๊กยิ้มเลยโชว์โชว์โชว์อ่ะดูพี่ลี่โชว์เอ๊ะอันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้ว 累了，累了。嗯